Morning อีกวันนะคะ จะเดินไปทานข้าว จะไปกินดิกฟรุต ซึ่งเขาบอกว่าเป็นบุฟเฟ่เราก็ <laughs> หน้านางอะเนาะ
ทำไม
หน้าเธอน่ะ มีแบบความเป็น energy ที่ร้ายๆ แต่นุ่มๆอะ
เอ้า
เหมือนเป็นสำลีที่ชุบ ทินเนอร์อะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่เราคุยกับคนไข้เราก็
อ๋อ แล้วก็จะแบบเป็นยังไงเป็นปุยนุ่น
เราก็ คุยนู่นจริงใจ
เออ <laughs> เกลียดยิ้มปลอม เธอดูสิ เวลาเธอยิ้มอะมันจะเป็นแบบนี้
เอ้า
อีหลี เธอยิ้มเนี่ยมันเป็นแบบนั้นเลยเด้
มันดูปลอมเหรอ
มันดูปลอม มันดูเธอยิ้มแต่ฟันอะไรอย่างเงี้ย
เอาแต่เราจริงใจนะ
เออเหรอ
หรือว่าตาเราง่วงหรือเปล่ามันก็เลยแบบดูปลอม
ยิ้ม เห็นละ
ทำไมอ่ะตามันไม่ยิ้มอย่างเงี้ย
ที่น้องๆบอกว่าเธอยิ้มปลอมอะเธอยิ้มแบบนี้ เธอยิ้มแบบ
เอาเราเป็นคนยิ้มกว้าง
เธอยิ้มแบบยิ้มแบบฟันเนี่ย แล้วตาเธอมันก็จะไม่ได้ไปกับฟันเธอ
ง่วงแหละ
เออ ค่ะ
แต่ก็ ปรับไม่ได้นะ
ก็เป็นตัวเรา
เป็นแบบนี้เลย
วันนี้ก็เธอของทีมเธอสองโรงทีมพี่หนึ่งโรงแต่ว่าไปบุ่งค้าไกลมากห้าสิบห้ากิโลแก ฉันก็คือนอนบนรถยาวๆไปเลย
อันนี้อ่ะดูก่อนไม่รู้ว่ากี่กิโลเหมือนกัน
ก็บุ่งค้า เดี๋ยวเราจะไปดูอาหารเช้ากันนะคะว่า breakfast ของเราเนี่ย เป็นยังไงบ้าง เขาบอกว่าเป็นบุฟเฟ่ต์จะกินให้แหลกเลย กินให้ยับ เพราะว่าโรงแรมที่แล้วไม่มีอาหารเช้าให้ กินให้ยับ
เฮ้ยพี่โน้ตอันนี้มันทำแต้มให้ด้วยว่าเราแบบไปมาแล้วกี่ที่
อ๋อเหรอ ไอที่น้องเช็คอินเป็น location ในนั้นใช่ไหม
เออ ใช่ ใช่
ไหนไหน เออเนี่ยมันเลิศเนี่ยแต่เอาจริงๆนะ
นี่มัน
พี่จะให้น้องสอนพี่ทำอยู่พี่ทำไม่เป็น เดี๋ยวบอกนะ โทษนะคะ พอดีว่า เอ่อ จะให้ทำความสะอาดห้องให้ด้วยนะคะ
ห้องไหนคะจะได้แจ้งแม่บ้านไม่ได้ฝากกุญแจใช่ไหมคะ
ไม่ไม่อะค่ะ
เป็นห้องไหนบ้าง
ทุกทุกห้องที่จองชื่อณัฐการนะคะ
อ๋ออันนี้ออกออกไปครบหรือยังคะออกออกห้องหรือยัง
ยัง เอาจะออกจะออกกันตอนแปดโมงค่ะ
อ่าได้ค่ะเดี๋ยวจะได้แจ้งทีเดียวค่ะว่าทำความสะอาดห้องได้เลย
ขอบ ขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะ
ฝากกุญแจไว้อยู่ ฝากไว้อย่าฝากเขา
ให้พี่แม่บ้านทำความสะอาดห้องให้นะคะ
เอาไปเอาไปแล้ว หรือเปล่า
ฮะ
วันนี้วันที่สิบเจ็ด
ไปแล้วเอาไปแล้ว
สิบเจ็ด แล้วเช็คอินสิบแปดเช้า สิบแปดเช้าแล้วก็เออเช็คเอาท์พูดผิดเช็คเอาท์สิบแปดเช้าแล้วก็เอาไปทำงาน
เช็คเอาท์
โรงแรม บี เค พี นะคะ ดีมาก ห้องดี เตียงดี
ถูก
แอร์เย็นฉ่ำ ถูก แล้วก็มีสวนน้ำ
ส่วนน้ำ
ซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้คิดว่า เอ้ยวันนี้สิเนาะ เล่นสวนน้ำกัน อาจจะไปนั่งเล่นแค่ข้างใน สไลเดอร์อะไรเงี้ยก็น่าเล่นนะ
ของผมไม่ไกลสิบหกกับสามกิโล
เดี๋ยว สิบของน้องอะเหรอ
ใช่มีสิบหกกับสาม
อันนี้คือสวนน้ำนะคะ ที่พูดถึง อยู่ตรงข้ามกับโรงแรมไม่ข้ามหรอกอยู่ข้ามกัน ไปค่ะ ทานข้าว ครัว บี เค เพลส
บุฟเฟ่
บุฟเฟ่กินให้ยับ โกรธโกรธโรงแรมที่แล้วไม่มีบุฟเฟ่กิน
แต่เป็นอิตาเลียนนะ มี restaurant
จะเลี้ยงสิ ห้องสี่ศูนย์หกสี่ศูนย์หก
เดียวไม่อยากสั่งน้ำสั่ง
เป็นบุฟเฟ่นะคะ ไม่ฟรีหรอก
อ๋อไม่ได้รวมอยู่ในอาหาร
มีบาร์ที่เป็นสามารถสั่งเป็นกาแฟตอนเช้าได้ ตรงนี้เป็น เซต ไหนขนมปังของพี่
ไม่ขนมปังอยู่นู่นนู่นนู่น
โอ้ยฉัน love อันนี้ขนมปังที่ฉันโหยหา ฉัน love ขนมปังเนย และแยม มีเครื่องปิ้งปิ้งด้วย นั่งเราหาเราหาที่นั่งก่อนเด็ก
ยังไงต้าน่ะนั่งกับต้าสิ
เอาไม่เห็น
แล้ว
วันนี้มางอแล้วนะ
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
อย่าเพิ่งไปสิ วันนี้มางอแล้วนะ
งออะไรอ่ะ
เมื่อคืนด่าไปเยอะ
ด่าอะไร อะไร
เมื่อวานไหม เมื่อวานไม่ใช่ด่าสิ เมื่อวานแกล้งไปเยอะ ต้องงอนะ คนนี้ต้องงอนะ เพราะว่าอยู่ทีมเดียวกันกับเรา เราแบบเราต้องให้น้องทำงานนะ คุณต้องงอน้องนะ เธอลงมากี่โมง
เจ็ดโมง
ฮะเธอไปตั้งแต่สิบโมงเลยเหรอ
ใช่
เธอหิว หรือเธอนอนไม่หลับ
เราบอกตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าจะมาเจ็ดโมง
อาหารเช้าเช้านี้นะคะ ของทางโรงแรมวันนี้ก็เดี๋ยวกินทุกอย่าง แต่ว่าจะเลือกกินไข่กระทะ ขนมปังทาแยม สับปะรด ไข่ดาว นม และกาแฟ ฉัน happy คือฉัน love มันมีอาหารเช้าให้ฉันทาน วันนี้ต้องกินเอาแรงนะคะ วันนี้ต้องลงโรงเรียน ซึ่งอยู่ไกลมากไปบุ่งค้า ฉันอิดโรย และวันนี้ก็ยังไม่ใช่วันสุดท้ายของการเก็บ ฉันเหนื่อย <laughs>
พี่แบงค์
ยิ้ม เธอจะไปทำยั่วๆแบบนี้ใส่เด็กปหนึ่งหรือเธอทำมาแล้ว
ไม่เด็กปหนึ่งก็รัก
เออเหรอ รักยังไง
รักรัก
รักเหรอ เออน้องแจงบอกเธอยิ้มปลอมนะเมื่อกี้
ทำไมฉันยิ้มปกติ
คือแบบฉันงงมาก แจงบอกว่าเธอน่ะยิ้มปลอม
อันนี้คือก็ยิ้มปกติ
มันยิ้มไม่เหมือนทุกวันนะพี่แดง
วันนี้เหรอ วันนี้วันไหน
วันนี้ ใช่ไหมพี่โน้ต
ใช่พี่ทายตั้งแต่ขึ้นลิฟต์มาด้วยกันแล้ว
ทำไมมันยิ้มปลอมยังไง
ยิ้ม เธอลองยิ้มใหม่สิ
เธอดูที่แรง
เธอลองยิ้มใหม่สิ
มันเช้าหรือเปล่า
ยิ้ม
ได้ไหม
ไม่ได้
เอา
เธอต้องกินข้าวก่อนฉันว่าแล้วยิ้มเธอจะดีขึ้นแล้วเรามาติดตามยิ้มแบงค์ด้วยนะคะนอกจากจะติดตามว่าเราลงโรงเรียนแล้วเราจะตุยไหม มันเช้าอยู่วะซ่าน
ดูที่ข้อ เอ หนึ่ง ใช่ไหมคะเราตอบข้อข้ออะไรนะเมื่อกี้ ข้อสี่อ่ะเราดูที่เลขสี่แล้วก็ระบายผลในเลขสี่ในวงกลมนะคะให้เต็มวง
น้องๆดูในกระดาษคำตอบนะคะว่า เอ หนึ่งอยู่ช่องไหน ไหน เอ หนึ่ง เห็นไหม โอเคเลขสี่อยู่ตรงนี้ระบาย
ระบายจากดินสอในที่พี่แจกเลยนะคะ ระบายในวงกลมนะคะให้เข้มเข้ม
เก็บเสร็จเราก็ต้องมาเคลียร์เอกสารนะคะทุกคน นี่คือ น้องๆที่น่ารักของเราทั้งสองคน
ทีมงานหลังบ้าน
ทีมงานหลังบ้าน
อีกคนนึงก็คือขออนุญาตไปอาบน้ำ
ทำไมเราไม่ไม่เอาอีกล่ะ
ตอนนี้ยังไม่มา <laughs> นะคะเดี๋ยวเราจะเออเราต้อง happy หน่อย
happy หน่อย
ตามไปตามพากล้องไปตามถึงห้องเลย
happy หน่อย
ไม่เอา
ไปเถอะ
ตามเหรอ
ไม่แกล้งไม่แกล้งเพื่อนไม่เอา
พากล้องไปตามถึงห้องเลย
ขอประตูเนาะ
เพราะว่ารอบที่แล้วคือนอนอ่ะแล้วก็เพื่อนไม่ปลุกก็ไม่เป็นไร
อ๋อ
<laughs> ก็เลยเข้าใจ
อ่ะ เราเป็นคนทำรอบที่แล้วอ่ะเราไปนอนเราไปนอนกันเถอะ
เออ
แล้วก็ปล่อยแล้วก็ปล่อยปล่อยให้นาง
เออใช่
อุ้ยไม่ดิ
ทำ <laughs> อันนี้คือสภาพที่เราต้องเคลียร์งานกันนะคะ ก็ต้องเก็บกลับให้หมด
น้ำหอมน้ำห้อง
หลังจากเก็บก็คือสภาพก็จะไม่ได้ค่อยได้ดีเท่าไหร่ทุกคน ตามประสาคนทำงาน <laughs> แต่ว่าดีใจมากที่น้องน่ะไม่ทิ้งเราก็คือน้องแบบอยู่เก็บจนครบ ซึ้ง
จังหวะนี้ต้องร้องแล้วพี่ต้องโอ้ยร้องได้
<laughs> พี่ต้อง <laughs> รัชดาลัยกูเล่นเล่นรัชดาลัย
ร้องได้ปลอม มึงดูพี่โดนร้อง
ก็แบบก็ต้องซึ้งนะเดี๋ยวน้ำตาไม่ไหลตอนนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปใส่เอฟเฟกต์ในวิดีโอ
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
<laughs> ก็เดี๋ยวไปใส่เอฟเฟกต์ในวิดีโอไง
อันนี้คือเผื่อในวิดีโอนะ
เอ อ
เอายาหยอดตาไปเป็นน้ำตา
ไหนอ่ะพี่มองไม่เห็นหนูอ่ะหนูอยู่ไหนอ่ะ
หนูอยู่นี่
อ๋อโอเค
อ๋อน่ากลัวมาก
น่ากลัวอะไร
เพิ่งรู้เหรอ
ตกใจ ตกใจหน้าตัวเอง
เพิ่งรู้เหรอ
ไม่เป็นไร
อันนี้ก็จากลากันอย่างจริงจังนะคะกับการลง ไอ คิว บึงกาฬสี่วันสามคืนกับน้องๆเหล่าน้องๆทั้งเจ็ดคน
อื ม หล่อหมด
รักรักมากรุ่นนี้อยู่ช่วยพี่ถ้าไม่มีน้องก็คือตายจ้ะ ค่าแรงอันน้อยนิดน้องก็ยอมมา ค่าแรงที่ให้น้องโอเคไหม
มาต่อไป
โอเค ไม่ใจเลย
โอเค
ไม่แค่พาไปกินร้านข้าววันก็โอเค
โอเค
อ๋อ
แล้ว
แต่ใจเองนะ
คือ อย่าเรียกว่าค่าแรงเลย เรียกว่าเป็นค่าขนมเล็กๆน้อยๆเพราะว่ามันไปเท่าค่าแรงขั้นต่ำเลยนะที่ให้น่ะ
ค่าขนมเล็กๆน้อยๆจริงคือให้มาหมดเลย
หมดแล้วหมดวันเดียว
ให้ปุ๊บหมดปั๊บให้ปั๊บหมดปุ๊บให้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บหมดปั๊บ
<laughs> หมดปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
มึงไม่แย่งกูเล่นเหรอ ทำไมเล่น
<laughs> ทำไมไม่ปล่อยให้หนูเล่นบ้างอ่ะ
ทำไมไม่ กูเล่นคนเดียวอ่ะ
เออเราอ่ะ
เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนไม่เล่นด้วยเพื่อนชอบขาดอะไรอย่างเงี้
นี่
เ
ย
อ๋อรับบท
ออ
ก็เลยแย่งเลย
น้อยใจหนึ่ง
อ่าแล้วเปิด
แย่งเลย
น้อยใจ
ไว้ใจนะ
น้อยใจแล้ว
นะ
เออ
นอกจากนอกจากจะทำงานเหนื่อยแล้วอ่ะต้องง้อคนนี้ด้วยนะ
เออ
ไม่ได้นะ
ซึ่งมาเก็บไอคิวถามว่าทำงานกับเล่นมุกอันนี้อันไหนเหนื่อยกว่ากัน
เออ อ่า ไม่ต้องไม่ต้องตอบแล้วกันว่าเล่นทำงานหรือเล่นมุกกะต้าเหนื่อยที่สุด
อ่ะอ่ะน้อยใจแล้วน้อยใจแล้ว
นายนะอ่ะร้อยใจแล้วนะ
ซื้อแล้วซื้อแล้วซื้อแล้ว
เดี๋ยวจะขอขอตัวไปง้อน้องก่อนนะคะ เพราะว่างานยังไม่เสร็จจำเป็นต้องง้อบาย
ถ้าใครถ้าใครดูแล้วอยากมาช่วยงอก็มางอได้นะครับ
โอ้
โอ้ย
ยมึงมึงถามอนุญาตเมียมึงก่อน
ใครอยากง้อมาง้อน้องได้นะคะ
อย่าพูดอย่าพูดอย่าพูด
น้องบอกถ้าใครอยากง้อมาได้ ติดตามไปตามที่ไหนบุรีรัมย์ ให้ไปไหนบุรีรัมย์หรือสารคาม
อ่ะไปบุรีรัมย์ดีกว่าครับ
เอาไปบุรีรัมย์นะคะไปไหว้คุณแม่
สารคามไม่ค่อยสะดวก
โอ้ สารคามไม่ว่างนะจ๊ะ
มึง กูจะแท็กอันนี้วิดีโอนี้เลยนะ
ไปละค่ะ